ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี Rich Boy หากหัวร้อนก็ทักมา โดยที่หากว่าตอนนี้เนี่ยทักไปนะครับ แจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ยลด 10%ทันทีนะ
สวัสดี YouTube ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่การเปิด Player Pick Upgrade ตอนนี้มันเป็น Player Pick ที่ดีกว่าเดิมหน่อย คือมันเป็น 80 บวกครับ โดยเราเนี่ยก็ยังลุ้นได้เหมือนเดิมนะ เรายังลุ้นนักเตะที่ เนี่ยครับอยู่บนหน้าจอนี้ได้เหมือนเดิม แต่มันออกยากนะ มันออกยากมาก แต่ว่ามัน rate 80 บวกไง มันดีกว่า Player Pick คราวก่อนที่ผมลงคลิปไปใช่ไหม ก็หวังว่าผมจะเปิดได้คริสเตียโน่อะไรอย่างนี้นะครับ มาดูกันว่าผมจะเปิดได้ไหม ก็ มา Player Pick ครับ 80 บวก อันนี้ของผมก่อนนะครับ เปิดแบบสลับฟันปลา เดี๋ยวน่าจะมีของคนดูแชร์มาบ้างนะ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีของใครส่งมาบ้าง มาเปิดใบแรกเลยครับ เปิดใบแรกของผมออกมาเป็นทางด้านของเรนาโต อากุสโต 83 ซองที่ 2 ออกมาเป็นทางด้านของอาชูเล่ 84 เอามา คือมันใช้ค่าทำแค่ 5,000 ครับ ถ้า 84 ก็เอาละ ไม่ได้คิดมากอะไร ผมน่าจะทำไปเรื่อยๆ แพ็คที่ 3 อาคุณแม่มาผิด week ไปหน่อยครับ มาผิด week ไปหน่อยอาคูน่า แพ็คที่ 4 แมกนิเกนเหรอ อ่ะผมจะเลือกปาโบซาลาเบีย ผมพยายามจะเลือกไม่ซ้ำอ่ะนะ แต่จริงๆเลือกซ้ำก็ได้ถ้าไปย่อยต่อครับ เดอพอล 83 ดีสุดเลยนะเนี่ยซะส่วนใหญ่ เอาละเปิดไป 5 เบียนกลับอีก 5 วาชิกบุผมจะเลือกตัวที่มันแบบซ้ำยากก่อนนะครับ แล้วก็ แย่ครับแบบนี้แย่แล้ว แล้วก็ โอ้โห 83 ขอสักใบหนึ่งสิทำท่าจะเปิดซองนี้เหมือนเดิมข้ามมาอันนี้เลย เปิดมาเป็นนิกโป๊ป ไป 10 ซองผม ออกมาเป็น โอ้โห rate ไม่ค่อยดีเลยอ่ะนะ rate แย่เลยครับ ตอนนี้ แต่เดี๋ยวผมจะมาทำเพิ่มอีก ไปดูของคนดูก่อนว่าเขาเปิดได้อะไรกันบ้าง ครับ มาต่อครับ อันนี้เป็น ID ของทันโนคารินนะ ซึ่งก็ทำมาทั้งหมด 25 แพ็คซ้ำ6 26 แพ็คใช่ไหม32 ใบ ของผมไม่ได้เลยเลย walk out ก็ไม่ออกด้วย 10 แพ็ค อันนี้ 25 แพ็ค ผมอยากให้10 แพ็ค walk 1 เป็นอย่างน้อย เพราะแพ็คราคา 5,000 จริงๆ 10 แพ็ค walk 1 ก็ยังไม่คุ้มเลย แต่ ขอเป้งๆทีเดียวเลยก็ได้ ถ้าไม่ walk เริ่มจากใบแรกเลยครับ ไป ใบแรกออกมาเป็น เยี่ยมกล้วย 82 อารอนแรมซี่ โน ใบที่ 2 เยี่ยมกล้วยอีก ถ้าห่างกัน rate เดียวเราจะเลือก82ให้เว้นแต่ว่าเจ้าตัวเม้นบอกนะ แต่คือถ้าเป็นตัวผมจะเลือก82เพราะราคามันเอาไปดึง rate ได้พอสมควรพอกัน82 83เนี่ย83ซ้ำเนี่ย เขาแค่ย่อยตัวที่เขาซ้ำอยู่6ตัวยังจะย่อยไม่หมดเลย ยังไงถ้าแทนที่เขาจะเอาไป quick sell ทิ้งอ่ะ เอาให้เขาไปเผื่อย่อยพวกนักเตะ เอา82เนี่ยให้เขาไปย่อย85 88เอ้ย85 90ยังดีกว่า นะ ผมว่า80 84ลาอุนจิมิเนส เพราะว่า85ถึง90อ่ะไอ้ Team of Season อ่ะมันใช้ rate 82เองผมคิดว่ามีประโยชน์กว่าที่จะเลือกตัวซ้ำไปแล้วไป quick sell ทิ้ง เปิดต่อ แหมแล้วก็ให้82จริงๆครับ rate จัดว่าแย่นะครับ หน้าแรกตอนนี้กำลังจะหมด เปิดต่อเป็นอัพสปิริกัวต้า84อ่ะ84ถือว่าคุ้มอยู่ แต่มันจะ84สักกี่น้ำมาขอดูต่อ นะ82อีกแล้วโดยมากออก82หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะโดยมากเหมือนจะออก82ไปต่อเลยครับ แต่ถ้าจิมิเนส84ผมเลือกจิมิเนสก่อนอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้มัน rate ห่าง ผมมีวิธีการเลือกอยู่ เปิดต่อแฮร์รี่แม็กควายเมื่อคืนเพิ่งหม่งไปได้นะสำหรับทีมชาติอังกฤษ ไปต่อครับ โอ้ปีเตอร์กูราชีอุ้ยทำไมตัวเขาซ้ำเยอะจริงๆครับตัวเขาซ้ำเยอะมาก ตัว rate สูงนี่ดูทรงไม่น่าจะได้ทำ SBC เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนี่ยฮะ เลือกกาย่าดีกว่าครับ ดูทรงแล้วไม่น่าจะเป็นทำ SBC เยอะเท่าไหร่เพราะว่าตัวซ้ำเยอะจริงๆนะ เปิดออกมาแรมซี่ก็เพิ่งซ้ำไปเห็นไหม ไปต่อครับ ยังไม่หมดครึ่งเวลาแรก87ฮิวโก้ยอริสถือว่า walk out อยู่ walk out ก็ยังซ้ำอีกเห็นไหมตัวเขาซ้ำเยอะมาก ซ้ำแบบซ้ำกระจายเลยอ่ะ เกป้าอัสบาลากา ซ้ำ rate สูงเขาแบบซ้ำหมดเลยอ่ะผมสังเกตดู มีโรนี่มาไม่ซ้ำถือว่าโอเคอยู่แต่สีลุ้งยังไม่ออกเลย เราจะเวียนกลับแล้วนะตอนนี้เราเปิดไปเกินครึ่งแล้วก็คือ10กว่าแพ็คแล้วครับมาไปต่อ เปิดต่อเป็นทางด้านของเนโต้ ส่วนเม้นท์ในไลฟ์เดี๋ยวผมไปอ่านนะผมขอคุยกับคนใน YouTube แป๊บ โอ้โหเฮ้ย walk out ยังยากเลยดีกว่า walk out ยังยากเลยมาต่อครับ ทากิลี่เมนดี้โอ้โห เอา มันจะ walk ให้เราหน่อยได้ไหม แล้วก็เดเล่อาลี่สีลุ้งผมไม่เห็นเลยอะ ทั้งของผมของคนดู 82 82ออกบ่อยสุดๆมาเข้ามาแค่82 6แพ็ค มา6แพ็ค เอาแล้วโรเมโรมาแล้วแต่ มาจริงนะแต่ว่า โอ้มันให้ตัวที่มันถูกที่สุดมานะครับ คือมูลค่ามันก็เท่ากับตัว91ทั่วไปที่เอาไว้ใช้ย่อยนั่นเองนะแต่ก็อ่ะ เอามาก่อน สีลุ้งก็ถือว่าได้ชื่นใจ เทียโก้คันดาร่าครับ85คุ้มอันนี้คุ้ม ไปต่อเป็นเอา81ผมเลือก83ให้ถ้า81เลือก83ให้ซ้ำเหมือนกันครับ3แพ็คสุดท้าย โลเปสนะครับสูตรเดิมครับทำท่าจะเปิดแพ็คสุดท้ายแต่เปลี่ยนไปเปิดแพ็คนี้แทน โอ้โหโวแลน ความหวังที่ปลายอุโมงค์เราได้หมดลงแล้วเปิดอันนี้เป็นอันสุดท้ายมา เข้ารวบแล้วแต่ให้มาตัวอะไรมันก็ไม่รู้อาริโอยาซาบา84โปะท้ายไปก็ได้ walk out 2ตามคาดแต่ว่าได้85 84 84 84 83 83 85 87 85 84ไม่เจ็บมากอาจจะไม่เจ็บเลยก็ได้เพราะว่า10แพ็คไอเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับเกือบ10แพ็คอะโรเมโรถูกป่ะ แล้วก็มี walk out มีอะไรอีก ก็ถ้าต้องเจ็บก็เจ็บไม่มากแล้วก็มันไม่เจ็บหรอกเพราะว่ามันเอาตัว rate 75 77 76ซึ่งมันใช้ย่อยอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมมันใช้ไปทำ SBC อะไรไม่ได้มาเปลี่ยนเป็นตัวพวกนี้มันคือมันคุ้มอยู่แล้วครับ ก็ขอบคุณ YouTube ที่ดูคลิปนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมขอไปคุยกับคนดูในไลฟ์ก่อนนะครับไปแล้ว